สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนา ของวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของรอบที่แล้วแอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่แปดเนาะ พี่พี่จ๋าให้เด่นวิ่งรูดไปที่แปด เน้นไปที่แปด นะคะ ผลที่ออกก็คือ สี่ สอง เจ็ด แปด แปด ก็จะมาในวิ่งรูดเนาะ สำหรับ สี่ สอง ก็มาล่างของหกตัว นะคะ เดี๋ยวไปดู ของวันที่ สิบสอง กันต่อเลยแล้วกันนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคะ อาจจะภาพก็จะไม่ค่อยนิ่งด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับแนวทางของวันที่ สิบสอง นะคะ ก็เขียนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าหากใครชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับตัวที่แอดให้ไป แอดให้วิ่งรูดที่หก สี่ แปด นะคะ เน้นไปที่หก เนาะ หรือใครจะจับชุดวินในสามตัวนะคะ ชุดวิน อ่า ตัวที่แอดเน้นให้ก็จะมีหก เจ็ด นะ สามตัวก็ สาม เก้า เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม เก้า เจ็ด นะคะ สี่เน้นไปที่ สี่ สาม แปด เน้นไปที่ แปด ห้า อ่ะ แนวทางชื่นชอบเหมือนกันจดไว้แคปไว้นะคะ หากคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ